ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ต้องการให้ประสบนิกรอยู่ดีกินดี อยู่แบบมีความสุข อยู่แบบมีสุขภาพที่ดี
ทฤษฎีใหม่เป็นแนวทางการพัฒนาการเกษตรที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานไว้โดยการจัดแบ่งที่ดินเพื่อใช้ทำการเกษตรแหล่งเก็บกักน้ำและที่อยู่อาศัยในสัดส่วนที่เหมาะสมเกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองและแบ่งปันผู้อื่นได้โดยมีตัวอย่างเพื่อให้ประชาชนเข้ามาเรียนรู้ณศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง 6 แห่งในทั่วทุกภูมิภาค นายพิษณุเผ่าโพหนึ่งในเกษตรกรที่ได้เข้าไปศึกษาแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ในปี 2524 ตอนนั้นผมเป็นนักการภารโรงอยู่เพราะโครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 ผมสนใจไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีใหม่การเกษตรมีอะไรบ้างก็ได้เรียนรู้มาหัวใจสำคัญคือแหล่งน้ำจัดที่ดินอันเหมาะสม ปีที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เราก็จะได้กินมะม่วงปลาก็เริ่มได้กินแล้ว พืชผักเราก็ปลูกแซมเข้าไปเป็นถั่วเป็นพริกก็ลดค่าใช้จ่ายเยอะแยะ ถ้าทำทฤษฎีใหม่อย่าคิดว่าอยากรวย คิดว่าอยากพออยู่พอกินพอเพียง เพราะว่ามันเป็นความสุขที่สมบูรณ์แบบ เกษตรกรเครือข่ายจากศูนย์ภูพาน ขยายผลรวมตัวเป็นสหกรณ์ผลิตข้าวครบวงจรทางศูนย์ช่วยเหลือพันธุ์ข้าวให้เกษตรกรให้อยู่ดีกินดีมีร่างกายอันสมบูรณ์ อยากให้เกษตรกรที่มีความคิดอยากมาเรียนรู้ทฤษฎีใหม่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ศึกษาและก็เข้าใจในการปฏิบัติ ผมก็มีความตั้งใจอยากเผยแพร่ใน องค์ความรู้ของพระองค์ท่านปลูกต้นไม้วันละ 4 ต้น 5 ต้นเนี่ยก็โอเคแล้ว <laughs> ก็เป็นแนวคิดน้อมนำตามพระองค์ท่าน